สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่อยากจะมาแนะนำการทำเบาะนะครับก่อนหน้านั้นเราทำเบาะไม้กันไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำเบาะซึ่งใช้เบาะ เป็นเบาะหนัง PVC อย่างเงี้ยหรือว่าท่านใดที่มีหนังแท้ก็ใช้ได้แล้วก็มี อุปกรณ์ก็คือเป็นฟองน้ำอันนี้เป็นฟองน้ำถ้าใครที่ฟองน้ำอัดก็จะแข็งแรงกว่าแล้วอันนี้เป็นฟองน้ำ1 นิ้วธรรมดาลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับถ้าเกิดท่านที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันนะครับอันนี้ครับอันนี้ใช้ไม้อัด10 มิลนะครับปกติถ้าบางท่าน มี MDF ก็ได้แต่ว่า MDF จะทนสู้ไม้อัดไม่ได้นี่ผมใช้เศษไม้อัดมาทำนะครับ ผมก็อันนี้มันจะเป็นปีกที่ใช้ไม่ค่อยได้ผมก็จะตัดซอยทิ้งไปนะครับเอาแต่ที่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะบากตรงนี้อมเข้าไปเลยนะครับข้างในตรงนี้เดี๋ยวพอเราพับจะมีฟองน้ำเข้ามาด้านข้างผมก็เลยเผื่อไปเลยด้านละครึ่งนิ้วนะครับเผื่อหลวมๆไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ฉีดสเปรย์นะครับ ลงบน พื้นนะครับ เอาพออยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็วาง ตัวเบาะเราลงไปนะครับ ให้หนึบๆพอนะครับเอาแค่เกาะกันนี้ผมก็เผื่อให้โดยรอบโดยประมาณนะครับ เราจะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็ดึงนะครับดึง PVC ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ดึงขึ้นมาแล้วเราก็ยิงแม็กคู่นะครับ เดี๋ยว เราเป็น DIY นะครับเผื่อตัดดึงง่ายๆนะครับเผื่อสัก4นิ้วโดยรอบโดยประมาณครับตัวนี้ เผื่อไว้ดึงง่ายๆนะครับ แต่ถ้าพวกมืออาชีพเขาว่าจะ มีความสามารถกว่าเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา ครับเดี๋ยวตรึง หนังเราไว้ก่อนนะครับ เผื่อจะได้ดึงง่ายๆนะครับ การดึงนะครับ เทคนิคของผมผมจะดึงตรงกลางก่อนนะครับดึงตรงกลางนะครับตรงนี้ นะครับดึงพอตึงๆมือนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ นี้ผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วครับทำจริงๆผมก็ไม่ได้ คือเราก็ไม่ได้เก่งทางด้านยิงเบาะนะครับแต่ว่า เคยทำสมัยอยู่โรงงานนะครับทำไม่เยอะครับทำเป็นตัวอย่างให้เขานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดหรือว่าบอกคนที่เขาเก่งมาดูนะครับผม อันนี้พอ DIY พอทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ยิงไม่มิดนะครับเคาะได้ ครับก็จะเรียบดึงให้ตึงนะครับแต่ถ้าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้ตรงหัวมุมเดี๋ยวเราไปดึงตอนจบนิดนึงนะครับเนี่ยครับ เราจะดึงประมาณนี้ถ้าย่นเนี่ยเราต้องจัดอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับเพราะว่าอันนี้ PVC ที่ผมเอามานี่หยาบไปนิดนึงถ้าเกิดว่า เนื้อละเอียดก็จะทำให้ยิงง่ายแล้วก็อย่างตรงนี้ ถ้าหัวมนช่วยก็จะดูสวยตัวนี้การจีบตรงนี้ก็จะล่นนิดนึงนะครับก็ต้องจัดกันนิดนึงนะครับ นะครับ ครับก็เราดึงอันนี้ของผมฟองน้ำเนี่ยเมื่อกี้ไม่พอตรงนี้หัวจะดูแบนๆไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเมื่อกี้ฟองน้ำยืดออกมานี้ตรงนี้จะมีฟองน้ำช่วยนะครับเราก็ไล่ยิงทีนี้ถ้าส่วนที่เกินมาดีเดี๋ยวเราใช้ คัตเตอร์หรือว่ากรรไกรนะครับเล็มทิ้งไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับ อย่างที่บอกนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ชำนาญนะครับแต่ว่าหลักการเบื้องต้นนะครับ การ ครับแต่ว่าของผมอันนี้ PVC นี่เหลือเยอะนะครับแล้วราคาก็ไม่แพงมากนะครับเพราะเราทำมาเยอะผมก็เลยจะแปะลงไปบนนี้เลยนะครับ นะครับ ครับเรียบร้อย นะครับเนี่ยครับเบาะ ก็จะดูมายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเบาะหนาไปนิดนึงด้วยเบาะบนนะครับดูหยาบไปนิดนึงแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับฟองน้ำผมน้อยไปนิดนึงถ้าเกิดมีก็จะช่วยให้นูนได้นะครับ ครับ ลองใส่กันดูเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำเก้าอี้ทำสีตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนะครับครับตัวนี้ก็เป็นเบาะเสร็จแล้วตรงนี้เห็นไหมครับมีเดี๋ยวเรายึดเกลียวปล่อยจากด้านล่างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองยึดดูก็ได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราทำสีเสร็จแล้วเราก็ยึดอีกทีนึงอันนี้จะยึดให้เป็นยึดเกลียวปล่อยนะครับเข้าไปครับเกลียวปล่อยเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปนะครับจากด้านล่างอันนี้เป็นเกลียวหยาบนะครับนะ ตอน เจาะตำแหน่งระยะระวังนะครับอย่าให้ยาวเกินนะครับเพราะยาวเกินเดี๋ยวเข้าไป เอาแต่พอนั่นนะครับ เอานะครับนี่ครับ ลองนั่งดูก็โอเคครับใช้ได้อยู่ก็ สบายๆนะครับตรงนี้ ทีนี้คุณภาพของเบาะเนี่ยถ้าใช้เบาะแบบฟองน้ำนะครับฟองน้ำอัดเนี่ยก็จะ แข็งแรงกว่านะครับอันนี้ผมก็ ทำเป็นคลิปวิดีโอสำหรับมือ DIY ครับถ้ามืออาชีพเขาก็จะแน่นอนกว่านี้นะครับอันนี้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับบอกว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม เวลานั่งผมลืมไปเลยเวลานั่งลม จะหนีออกนะครับบางทีเราต้องเจาะรูใต้นี้นิดนึงนะครับ ครับทีนี้เวลานั่งลมก็จะมีลมรูให้ลมระบายออกได้นะครับ ลมก็จะระบายออกรูนี้